นั่นไงนั่นไงนั่นไงอย่าลืมนะครับแบ่ง500นะครับแบ่ง500นะครับอย่าลืมนะครับ
มาครับ งานนี้พี่บอกแม่กินนิ่มเลย
สวัสดีครับวันนี้อยู่สำราญบาร์ครับมี ประกวดดนตรีนะครับ มีทูสคูครับวันนี้มาประกวดดนตรีที่สำราญบาร์แต่ป๋อไม่ได้มาพอดีติดธุระเข้า รด.ภาคสนามครับเดี๋ยววันนี้มาติดตามชมนะครับว่ามีวงไหนประกวดอะไรกันยังไงบ้างเดี๋ยวถ่ายมาให้ชมครับผมแล้วเดี๋ยวมีไลฟ์สดให้ชมตามชมไลฟ์สดในเพจป๋อนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นคลิปบรรยากาศต่างๆให้ชมนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ สวัสดีครับคุณกล้วย
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณกล้วยเจ้าของงานครับผมเจ้าของงานวันนี้งานเป็นไงบ้างครับจัดครับ
ก็วันนี้เราก็จัดง่ายๆสบายๆนะครับ
ครับผม
เน้นนำไปใช้ได้จริงในอาชีพดนตรีครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับผม อาจจะไม่มีพิธีเปิดรถหรืออะไรนะไม่มีผู้ใหญ่อะไรมาจัดกันเองสบายๆครับ
ไม่มีอะไรนะ <laughs> สบายสบายนะอาจารย์นะครับผมครับผม
ครับ
ครับผมคุณกล้วยครับเจ้าของงานครับสำราญบาร์ครับประกวดดนตรีวันนี้ครับผมครับ ยกสวัสดีครับสวัสดีลูกพาราเมตร วันนี้ ใช้ชื่อ สไล <laughs> สี่คนนะเนาะก็เลยต้องจำเป็นต้องไงนี่กันไปเดี๋ยวเชียร์นะลูกเดี๋ยวไลฟ์สดให้ครับผม <laughs> ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับวงอะไรกันลูก
แบงค์ฮาว
วงอะไรนะลูก
แบงค์ฮาวครับ
มาจากไหนกันครับ
เทศบาลมาบตาพุด
จะมาพูดนะครับเดี๋ยวเชียร์นะครับเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวมีไลฟ์สดให้ครับผมครับ <laughs> นี่ลูก วงอะไรครับ
BBSG ครับ
มาจากไหนครับ
มาจากระยองเนี่ยแหละครับ
ระยองนะโอเคเดี๋ยวเชียร์นะครับเดี๋ยวมีไลฟ์สดให้ลูกนะครับผมเชียร์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ใครครับเนี่ยผู้ปกครองวงอะไรครับเนี่ย อ้ายมาสี่คน
มาสี่คนเอาแล้วหายไปไหนหนึ่ง
<laughs> วัน <laughs> หายไปเข้าค่ายรอดอคนหนึ่งเลยเหลือสาม <laughs> โอเคครับ เหนือเมฆครับผมวันนี้ใช้ชื่อวงอะไรนะลูก
ไอมาสี่คน
อ้ายมาสี่คนนะ <laughs> คนอันนี้อะไรลูกร้องเบสเหรอ ทำไมมันแรงมันจะตัวเล็กกว่าตัวหน่อยลูก <laughs> โอเคครับ ครับพ่อสวัสดีครับแม่ว่าก่อนยังไงนะครับพ่อครับแม่
ก่อนไปที่ตักสินมา
ครับผม
ใช่ไม่ไป
<laughs>
ตักสินระยองเนาะ
ตักเสรียอง
Art Day ของเขา
ใช่อัปเดตไหลให้อยู่ไหลอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตไปลงคลิปนะแม่เนาะขออนุญาตหน่อย
ได้ค่ะ
รายงานตัวหน่อยครับ
ค่ะ วันนี้มาในนามของซันไลท์
เพราะมันเขาจำกัดเล่น4 คนเนาะปกติเป็นพาราเมตรเนาะ
ใช่ ใช่ แล้วเดี๋ยวเย็นเจอกันอีกทีหนึ่ง
ที่ไหนเอ่ย
ที่หนองแฟบ
อ๋อหนังแฟบวันนี้เลยเหรอแม่
วันนี้เย็นพ่อมีไหมอ่ะ
อ๋อวันนี้
อ๋อน้องไปเรียนรอดอ
ไปรอดอก็เลยได้แค่อันนี้เดียว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวส่งใจเชียร์ครับวันนี้ก็เชียร์ครับผมเดี๋ยวไลฟ์สดให้เหมือนเดิมครับพ่อแม่ครับผมครับขอบคุณครับ ค่ะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อบุ้งกี่ค่ะจากวง
น้อง
BBSG Band นะ
โอเคจากไหนลูก
จากในมาบตาพุดเนี่ยแหละค่ะ
มาพุทธเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเชียร์น้องบุ้งกีด้วยเนาะครับผมค่ะครับค่ะ สวัสดีครับจากไหนกันลูก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็คือ
ศูนย์ฝึกที่ไหนลูก
ระยองครับ
ศูนย์ฝึกระยองใช่ไหมวันนี้มาในชื่อวงอะไรลูก
Little Band ครับ
Little Band นะครับผมเดี๋ยวเชียร์นะครับเดี๋ยวมีไลฟ์สดให้ด้วยนะครับฝาก Little Band ด้วยนะครับ <laughs> เยี่ยม
อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็เครื่องดื่มมีจำหน่ายด้วยนะครับ หรือจะดื่มกาแฟก็อเมซอนฝั่งนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาอีกประมาณสัก10 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะ เริ่มต้นเข้าสู่พิธีการนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ รายงานตัวหน่อย
วงวิงอินดาวครับ
วิงอินดาวนะครับเดี๋ยวนี้ฝากเชียร์หน่อยฝาก ตามหน่อย
อย่าลืมเอาใจช่วยพวกเรานะครับพวกเราวงวิงอินดาวนะครับ
โอเคจากไหนครับจากไหนเอ่ย
จากบ้านฉางครับ
บ้านฉางนะโอเคใจช่วยเดี๋ยวเชียร์วิงอินดาวด้วยนะครับครับผม <laughs> ครบยังครับอาจารย์ตอนนี้
โอเคครบทั้งหมด7วงแล้วครับวันนี้เดี๋ยวรออีกสักประมาณบ่ายโมงนะครับแต่ว่าก่อนวันนี้ก็จะมีนักดนตรีอาชีพ
7 วงแล้วเนาะ ครับรอมาสัก อ่า
เดี๋ยวขึ้นมาบรรเลงให้น้องๆดูก่อนนะครับว่าเล่นแล้วไม่จำเป็นต้องใช้เพลงยากเพียงแค่เล่นให้กลมเกลียวกันกลมกลืนกันแล้วก็เน้น dynamic ความหนักเบานะครับแต่ละสถานที่ไม่เหมือนกัน
ครับผม ครับผม
การประกวดดนตรีวันนี้อาจจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ
ครับ
เอาไม่ได้ใช้เพลงยาก
ครับ
นะครับไม่มี sound check ไม่ต้องสวัสดีกรรมการไม่ต้องเลยขึ้นเล่นได้เลยครับ แล้วก็เช็คสัญญาณ in-ear ในหูฟังของตัวเองให้เรียบร้อยแล้วก็เล่นเลย2เพลงครับ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันผมไลฟ์สดด้วย ในช่องเพจครูกล้วยนะครับ
เพจกูกล้วยกับไลฟ์สดนะครับ
เฟซบุ๊กครูกล้วยก็ตอนนี้ตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วแล้วก็คอยดูนี้ได้เลยครับ
ฝากติดตามไลฟ์สด
ฝากติดตามในเฟซบุ๊กครูกล้วยอนุชาครับ
Facebook กูกล้วย กูกล้วยอนุจานะครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
ครูกล้วยครับทำอะไรครับครูกล้วยครับ
เดี๋ยวจะฉลาดครับแป๊บนึง
จับฉลากนะครับว่าใครจะ1 2 3ใช่ไหมครับครูครับโอเคครับอ้าว
ใช่
มา
แป๊บนึงครับ
อยากได้ที่เท่าไหร่
ตามมาหนึ่ง
น้ำเมฆน้ำเมฆลูก อยากได้ที่เท่าไหร่
3ไม่ก็4
3 4นะกลางๆนะโอเคโอเค <laughs> อยากได้ที่เท่าไหร่ลูก
ยังไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เลย <laughs> เอาวงแรกเลยไหม
จากกลางๆเนี่ย
เอากลางๆนะ <laughs> อยากได้ที่อะไรฮะ
วงแรกเลยนะ
วงแรกเลยเหรอเอาแล้วเปล่าสลากให้เลยนะจานมีคนอยากเล่นวงแรกนะจานอยากมีคนเล่นอยาก <laughs> วงไหนวงไหนลูกอยากได้วงไหน
ท้ายๆหน่อยครับ
เอาท้ายหน่อยเหรอ อยากได้วงไหนครับ โอเคครับผมครับครับ <laughs> อ้าว
ไอมาสี่คนไอมาสี่คน มา เดี๋ยวค่อยรู้นะอ่ะ
เดี๋ยวให้ลุ้นพร้อมกัน <laughs> แต่รู้แล้วใช่ไหม
แบ็คฮอคครับ แบ็คฮอคครับ BBSG Winter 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 Little Band ครับ แล้วก็อะไรนะ It Down นะ Bring
Bring it down
เอานึกว่าใคร
<laughs> นึกว่าใคร
อ่ะ
อ้าว
ซันไลท์ซันไลท์หมดได้ที่อะไรครับ ซันไลท์ครับ
สไลด์ที่ห้า
ไอมาสี่คน
ไอ้มาสี่คน
เอาถามเองก่อนนั่นเลย
ไอ้มาสี่คนเอาลุ้นลุ้นลุ้น
หนึ่ง สาม
ที่สามเลย
แบ็คฮอคครับแบ็คฮอค
แบ็คฮอคแบ็คฮอคสี่นะครับ
BBSG
สองครับ
วินเตอร์
หนึ่ง
เซนแบน
เจ็ดวงสุดท้ายได้ตามคำขอ
Bring It Down หกครับ
Bring it down หก
Bring ใช่ไหมครับ
Bring it down
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ครับครับเตรียมตัวครับสวัสดีครับรายงานตัวหน่อย ชื่อวงอะไรลูก
วงวินเทอร์ครับผม
วงเวนเทอร์หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อเลนครับ
ชื่อเลนวันนี้ได้ที่เท่าไหร่เอ่ย
เอาแค่ที่ผ่านก็พอครับ
โอเคเอาตอนนี้เล่นวงแรกเลยนะ
ครับผม
โอเคส่งใจเชียร์ด้วยนะ วงอะไรนะอีกทีลูก
วงวินเทอร์ครับผม
วินเทอร์ส่งใจเชียร์วงวินเทอร์ด้วยครับ วงแรกเลย นี่คุณแม่เนาะ <laughs> เป็นไงวงแรกเลยนะคุณแม่ ตื่นเต้นนะ <laughs> ประสบการณ์ครับคุณแม่ครับครับครับ
โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สำราญบาร์นะครับ เป็นสถานที่ยืนหนึ่งในมาบตาพุดเลยนะครับ จริงๆวันนี้ต้องขอ ขอบคุณ สถานที่นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แบบฟรีๆไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่น้อยนะครับ วันนี้รบกวนนิดเดียวครับ เพื่อตอบแทนร้านนะครับ ถ้าถ่ายรูปและโพสต์อะไรรบกวนนิดนึงครับ ก็เช็คอินสำราญบาร์เล็กน้อยนะครับนิดนึงนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวครับ ผมคุณครูกล้วยอนุชาศิลปะวิโรจน์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับก็ผมในนาม สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วกันนะครับ ก็ปกติผมก็จะตัดสินทั่ว ๆ ไปแล้วก็เนี่ยปกติผมจะทำงานอยู่ที่นี่เป็น sound engineer ที่นี่ แล้วก็กลางวันก็จะเป็นคุณครูสอนนักเรียนอยู่ที่มาบตาพุดนี่เองครับ ก็ มีโอกาสจัดกิจกรรมดีๆให้กับน้องๆเยาวชนนะครับ จะบอกไว้ก่อนว่า งานนี้จะไม่เหมือนที่อื่นครับ ไม่มีพิธีเปิดจากใครนะฮะไม่มีใครเอาป้ายมายืนถ่ายรูป เพราะเราไม่เอื้อประโยชน์ให้บริษัทใหญ่ๆนะครับยักษ์ใหญ่นะครับ รายการนี้นะครับเราจัดเพื่อ มุ่งเน้นเพื่อให้เยาวชนนะครับ ได้กลับนำวันนี้นะไปใช้ได้ประโยชน์ในอนาคตต่อๆไปนะครับ ส่วนวิธีการดำเนินงานวันนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆก่อน นะครับ วันนี้เราจะมี sound นะครับ backstage ให้ 2 คนนะครับทำ ear ในหูให้อย่างเดียวนะครับ ทำเอียงในหัวอย่างเดียวคือเมื่อทุกคนเข้ามาขึ้นเวทีในขณะเดียวกันก็จะมีดีเจตีครับ นอนหรือยังครับวันนี้ นอนแล้วนะครับเปิดพอดีเปิดอยู่ที่โรเยนนะครับนอนตั้งแต่7 โมงเช้าก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะก็เดี๋ยวดีเจตีก็จะเปิดเพลงไปเรื่อยๆ run เพลงไปยาวๆเมื่อนักดนตรีขึ้นมาครับ feel เดียวเหมือนในผับเลยครับ feel เดียวกันเลยขึ้นมาเช็คหูฟังของตัวเองนะครับ อยากได้อะไรบอกเคลียร์ให้ชัดเจนนะครับว่าอยากได้อะไรเช่นนักร้องอยากได้เสียงร้องเสียงกีตาร์บางๆกลอง kick หรือเอา hat มาบางๆบอกได้เลยนะครับทุกคนเคลียร์ในหูให้เรียบร้อยก่อนเอาให้ชัวร์ที่สุดเอาให้ชัวร์ที่สุดเมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็นี่ครับดีเจก็จะบอกว่าเดี๋ยวพบหน้าเวทีพบกับวง เมื่อเขา fade ปุ๊บพรุ่งเล่นได้เลยครับไม่ต้องสวัสดีท่านคณะกรรมการครับอีท่านชื่อวงไม่ต้องพูดสักคำนะไม่ต้องพูดนะครับเล่นเลยครับ feel เล่นร้านเลยครับ feel เล่นดนตรีนะครับไม่ต้องบอกว่าเพลงแรกที่พวกเราจะไม่ต้องนะ เพลงเร็วของเราไม่ต้องครับต่อเนื่องกันไปได้เลยไม่ต้องมีสวัสดีเราใช้ feel เล่นร้านอาหารเลยครับเป็นประมาณนี้มีใครจะ สอบถามไหมครับมีไหมฮะ ถ้าไม่มีคุณจะสุ่มเลขที่ถามนะครับ ไม่ต้องนะไม่ต้องขนาดนั้นนะครับโอเคเมื่อทุกคนเข้าใจแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ เราอยากให้ทุกคนเป็น feel ที่เป็นร้านอาหารจริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้ก่อนเปิดรายการก็จะมีรุ่น นักดนตรีอาชีพที่เล่นอยู่ที่นี่แหละประจำวันศุกร์และวันเสาร์ก็จะมาลองเล่นให้น้องๆดูก่อนว่าในการคุมโซนการ balance เวทีนั้นทำยังไงบ้าง วันนี้เราไม่ได้เน้นเพลงยากนะครับไม่ต้องมาปั่นหวาดระแวงไม่มีขนาดนั้นไม่ต้องปั่นไม่ต้องอะไรนะครับเล่นเพลงง่ายๆสบายๆเพลงช้าและเพลงเร็วนะครับแค่นี้เองหลักเกณฑ์ง่ายๆครับ วันนี้ผมบอกว่าวันนี้เราจะรับเป็นเงินสดนะครับไม่มีถ้วยนะ ไม่มีป้ายถ่ายรูปด้วยรับเงินสดไปเลยแต่คุณที่จะได้จากวันนี้ไปคือประสบการณ์ ที่ดีหรือไม่ดีไม่รู้นะ รับเงินรับประสบการณ์ไปแล้วก็ เช็คอินร้านแค่นี้พอครับ เงิน รายได้หรือเงินทั้งหมดเนี่ยผมก็ไปขอคุณนู้นขอคุณนี้มานะฮะแล้วก็อาจจะมีส่วนตัวทบด้วย ผลประโยชน์ไม่ตกกับใครครับ ผลประโยชน์ตกอยู่ที่พวกเรานะไม่มีใครได้หน้าสักคน ไม่เหมือนกับรายการอื่นนะครับบอกไว้ก่อนนะครับก็เราทำงานด้วยสังคมจริงๆนะครับอยากให้ผู้ใหญ่บ้านเมืองนี้ได้เห็นบ้างว่าวิธีการทำงานโดยที่ไม่ต้องหวังผลประโยชน์ไม่ต้องหวังอะไรเลยมันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวส่วนเกณฑ์ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเกณฑ์ก็มีอยู่ประมาณ5ข้อดูความสมบูรณ์ของกลองครับ ดูความสมบูรณ์ของกีตาร์ดูความสมบูรณ์ของเบสแล้วก็เสียงร้องแล้วก็ภาพรวมมีแค่นี้ครับ100คะแนนเต็ม เข้าใจนะครับ เงียบมากเลย รู้สึกใจคอไม่ดีเหมือนกันโอเคครับวันนี้ต้องขออนุญาตนิดนึงครับวันนี้เนื่องจากเรามีบุคคลพิเศษมาด้วยนะครับ ก็ จะเป็นรบกวนแนะนำนิดนึงนะครับวันนี้เรามาจากส่วนราชการด้วยขออนุญาตนะครับขออนุญาต แนะนำท่านพิชาภา สาคมสาครมณีรัตน์ครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยองนะครับแล้วก็คณะ ผู้พิพากษาสมทบเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยองครับขอเรียนเชิญหน้าเวทีถ่ายรูปเป็นที่ ระลึกนิดนึงครับขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญครับวันนี้ก็ ยินดีครับท่านครับวันนี้ก็ นี่เลย พวกเรา ทำดีๆเข้าไว้นะอย่าทำผิดอะไรนะจะไม่เจอท่านที่เลยนะขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญครับอันนี้ผอ.ผมเองนี่ผู้บริการโรงเรียนผมเองสุดสวยนะครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับเก็บนิดนึงครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านบอกมากครับขอบคุณมากครับกล่าววันนี้ครับได้ครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ ชื่อพิชาภานะคะ ก็ขออนุญาตแทนตัวเองว่าพี่นะคะ ก็ไม่ต้องเกรงนะคะ มาให้กำลังใจน้องๆทุกวงเลยนะคะ ก็ขอให้ น้องๆนะคะแสดงความสามารถให้เต็มที่นะคะ ไหนๆเราก็ซ้อมมาแล้วนะคะ แล้วก็ ก็มีท่านผู้ปกครองมาด้วยนะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการฟังเพลงนะคะ แล้วก็ ขอให้น้องๆมีความสุขกับการเล่นดนตรีแล้วก็ พัฒนาฝีมือของตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะค่ะ คณะของศาลเรานี่ก็ คือพอดีว่าก็มีน้องๆน้องๆจากศูนย์ฝึกนะคะ ได้มาร่วมแสดงดนตรีกับพวกเราด้วยนะคะก็ พี่มาวันนี้ก็มาให้กำลังใจทุกวงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูโชว์ในวันนี้นะคะ ดูโชว์การแสดงของเยาวชนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เราก็ถ้าไม่อยากเจอท่านก็ทำตัวเป็นคนดีนะครับ <laughs> ทำตัวเป็นคนดีนะครับโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะเริ่มดำเนินการเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดำเนินการโดยดีเจตีผมจะไม่พูดจาอะไรแล้วนะ จบทุกอย่างที่ดีเจตีนะครับดีเจตีจะเป็นคน ส่งให้วงนะครับ จะไม่มีการประกาศชื่อวงจากพิธีกรนะดีเจเป็นคนพูดนะครับ เคลียร์ในหูให้เรียบร้อยก่อนแต่ถ้าในขณะที่เรากำลังเล่นอยู่ ชีโบชีเบเลยครับเช่นกีตาร์แบบหาพี่ครับพี่ บอกได้เลยนะครับใช้สัญลักษณ์มือนะครับ นะโอเคเดี๋ยวคุณครูจะส่งต่อนะครับให้กับดีเจแล้วก็รันยาวๆไปเดี๋ยวนี้เราจะชมวงดนตรีจากพี่ๆวง Top Secret ก่อนโอเคครับดีเจตีพร้อมไหมฮะ โอเค ดีเจ สี ไปเที่ยวร้านอาหารกลางคืนเจอเขาแน่ครับ
คณะกรรมการครับก็จะเล่นเปิดให้ก่อนครับ
โอเคครับคนสุดท้ายนะครับเป็นศิลปินวงดามาสตรีมครับพี่โหนงครับพี่โหนง โอเคครับเดี๋ยวฟังเขาก่อนอันนี้คุณจบนะครับแล้วก็พี่อาร์ตครับพี่อาร์ตมือเบสครับวันนี้เดี๋ยวมาทำเป็น sound PA ให้นะครับแล้วก็แนะนำให้รู้จัก sound monitor ใครไหนนี่ครับนี่ครับ น้องตุ้ยอยู่วงอะไรนะ วงไบโพล่าวงดังของระยองวงเลยครับวงไบโพล่าครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งน้องอ้ำน้องอ้ำมีลูกศิษย์ตั้งแต่ประถมเลยนะครับยินดีต้อนรับ วงอะไรครับ วงอะไรไม่ต้องสนใจนะครับวันนี้นักดนตรีเราเยอะครับแล้วก็ขอบคุณ น้องต้นย่างกายครับวันนี้มาไลฟ์สดนะครับสตรีมมิ่งผ่านให้เราครับน้องต้นย่างกายครับโอเค ขอบคุณครับ
จบไปแล้วเป็นไงบ้างลูก
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ร้อนมากๆดูจากหน้าก็รู้ค่ะ
ทำได้ดีไหมก็ตัวเองได้ดีไหม
ก็รู้สึกว่า
ดีใช่หน้างานก็ดีมากสองเพลงนะวันนี้เพลงแรกเพลงอะไรนะลูก
เพลงแรกเพลงปล่อยของป๊อปปองกูลค่ะส่วนเพลงที่สองเพลง
ครับเพลงสอง
Music Love ในเวอร์ชัน
โอเค ทำได้ดีทั้งคู่เลยเดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวเชียร์นะคะโชคดีนะลูกนะโอเคค่ะ แบ็คฮาวครับผมเล่นต่อเป็นวงที่3สู้ๆนะครับสู้ไหมสู้ไม่สู้ ต้องอย่างนั้นสุดยอดเชียร์นะลูกนะสู้ๆครับเต็มที่ครับ จบแล้วเหนือเมฆเป็นไงลูก ฮะยังไงบ้างได้ไหม
ได้อยู่
พอใจไหม พอใจนะ โอเค ต่อลูกต่อลูกจบแล้วเป็นไงบ้าง
ชนะไปเลยครับ
อะไรลูก
ชนะไปเลยครับ7 วง
ใจเย็นๆ ไงลูกจบไปแล้วจบไปแล้วเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างลูก
เต้นค่ะ
ฮะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะยังไม่หายตื่นเต้นนะ
ใช่ ตื่นเต้นเลยค่ะ
ตื่นเต้นเลยใช่ไหม
ใช่
มือกลองลูกเป็นไงครับ
ตื่นเต้นครับ
โอเคไหม
ก็โอเคนิดนึงแต่ว่าไม่มี
โอเค
Data ครับก็เลย
มันมี Data มานะ
ไม่มี นอมครับไม่มีนอม
อ่าฮะ
ก็เลยแบบรู้สึกเพี้ยนๆหน่อย
มือเบสลูก
ประสบการณ์ครั้งแรกกับ Data ครับผม
Data นะได้โอกาสแล้ว Data นะเดี๋ยวลุ้นกันว่าเป็นยังไงนะครับเชียร์นะครับมือกีตาร์มือกีตาร์มือกีตาร์ครับ เป็นไงบ้างจบไปแล้วเป็นไงบ้างลูก โอเคไหมโอเคนะโอเคเชียร์ครับเดี๋ยวลุ้นกันเนาะครับผมสวัสดีครับครับสู้ๆครับผม ไป พิงกี้ดาว สู้ๆนะครับเชียร์นะครับเต็มที่ครับผมเจอกันสวัสดี ครับจบไปแล้วเป็นไงบ้าง โอเคไหมพอใจไหมลูกเยี่ยมเยี่ยมมาก <laughs> มือเบส โอเคไหมเยี่ยมไหมลูกพอใจไหมโอเค มือกีตาร์โอเคเยี่ยมไหมโอเคไหมพอใจนะได้ลุ้นนะลูกนะ นักร้องของเรานักร้องของเราอุ้ยโทษครับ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 โอ้ยวันนี้มาสวยเลยเลิกโอ้ยลืมชุดนักเรียนไปเลยลืมชุดนักเรียนไปเลยร้องดีมากโอเคไหมลูกพอใจไหม พอใจนะเดี๋ยวลุ้นนะว่ายังไงนะเชียร์นะครับวันนี้พาราเมตรเนาะมาในชื่อซันไลท์เพราะว่า4 คนโอเคดีมากลูก เชียร์ครับ เต้นแบนด์วงต่อไปนะลูกนะ สู้ไหม สู้ครับเชียร์นะครับ Little Band สู้ๆโอเคเยี่ยมครับ It down โอ้ Bring it down โอ้ เป็นไงจบไปแล้วจบไปแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
มันมากครับ
สนุกมากนะ
แสบคอมากเลย มาคอแล้วแตกเลย
แม่เพลงสองนี่มันมากไม่ได้เป็นใช่ไหมลูก
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นนะ ครับผมมือกลองเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
มันมากครับ
มันมากนะโอเคนะ มือเบสครับ Bring It Down ครับเป็นไงจบไปแล้วโคตรมันอ่ะเป็นไงเป็นไงโอเคไหมโอเคเอาเชียร์ครับ Bring It Down เดี๋ยวรอลุ้นผลกันยู โย วงสุดท้ายโอเค เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงติดได้ ไม่เห็นอะไร มือกองอ่ะไหลไม่เห็นเลยต้องยกขึ้นหน่อยก็เห็นพอดีครับเบสบังนิดหน่อย เดี๋ยวลุ้นนะครับเดี๋ยวเชียร์เดี๋ยวรอฟังผลเนาะโอเคครับเชียร์ครับ Little Band โย ครับครับ Bring It Down Bring It Down โอ้ ที่หนึ่งเป็นไงรู้สึกไงบ้างถามว่ารู้สึกโย แน่นไหม โอเค รู้สึกไงรู้สึกได้แชมป์แล้ว
ดีใจที่หาย
โย่ยินดีด้วยยินดีด้วย Bring It Down ครับที่หนึ่งครับ พี่เมฆครับไอ้มาสี่คนที่สองครับผมน้องเทไอ้มาสี่คนที่สอง อ่ะสี่คนแต่ว่า สี่คนต้อง ถ่ายรูปก่อน ต้องหาย พี่เมฆพี่เมฆพี่เมฆ ต้องหารพี่ป๋อด้วยไหมต้องหารไอ้มาสี่คนไงไอ้มาสี่คนไง <laughs> อายินดีด้วยครับที่สองครับไอ้มาสี่คนครับผมไหลสไลด์โอ้สไลด์สไลด์โอ้ ที่สามเป็นไงหยกดีใจไหมลูกเยี่ยมมากเยี่ยมมาก <laughs> ยังไงยังไงที่สามวันนี้ได้ตังค์กินขนมยินดีด้วยนะครับรู้สึกไงลูกรู้สึกไง ดีใจนะ ดีใจนะ โอเคยินดีด้วยแล้วยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยครับครับผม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  นักร้องนักร้องสไลด์ลูกยินดีด้วย และที่สามเป็นไงรู้สึกไงบ้างลูก
ดีใจค่ะ
ดีใจนะ <laughs> ร้องดีใช้ได้เลยน่ากลัวครับวงนี้เพราะอายุยังน้อยเชียร์กันต่อไปอ่ะสู้ๆค่ะ ค่ะก็ วงอะไรนะลูก
วงแบ็คฮาวครับ
แบ็คฮาวเนาะวันนี้เป็นไงบ้างได้
สนุกแล้วก็ได้ประสบการณ์
ประสบการณ์เนาะได้ประสบการณ์นะครับหนุ่ม
ไม่ส้มดาต้าแน่นอน
ตรงนั้น <laughs> มาแก้ตัวโอกาสต่อๆไปเชียร์นะครับสู้ๆครับผมครับผมโชคดีครับ ไปครับจบไปด้วยดี
ก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับบอกว่า
ครับผม ครับผม
วันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะวันนี้ มันรับรองว่าไม่มีที่ไหนเหมือนครับไม่มีที่หนึ่งนะครับ ก็เก็บประสบการณ์วันนี้ไปว่าเล่นดนตรีฝึกปลูกมืออาชีพมันเป็นยังไงนะครับฝากไว้ด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ยังไงฝากร้านสำราญบาร์ด้วยครับ
ครับผม
มาเที่ยวด้วยกันครับ
ครับผมครับขอบคุณครูกล้วยด้วยครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไร
<laughs> จบไปครับประกวดดนตรีวันนี้ที่สำราญบาร์ครับ โดยครูกล้วยนะครับผม ก็สำหรับการแข่งขันประกวดดนตรีนะครับ ก็เดี๋ยวฝากดูในไลฟ์เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศต่างๆ สัมภาษณ์ความรู้สึกต่างๆ อะไรต่างๆ นะครับผม ก็ผ่านไปด้วยดี7วงนะครับ ก็ได้วงชนะไป 3 วงส่วนชมเชย2นะฮะแล้วก็ที่เหลือก็ ยังได้ค่าน้ำมันกันโอ้โหงานวันนี้ก็สนุกมากเหนื่อยมากเด็ก ๆ ได้ประสบการณ์นะฮะเยอะแยะ
เงินรางวัลดีมาก
เงินก็ดีเงินก็ดีใครไม่มาบอกเลยเสียดาย
เงินรางวัลแบบ จ่ายสดเลย
ใช่จ่ายสดครับ
ดีมาก
ดีมากครับ สุดท้ายแล้วจบแล้วนะครับ ก็ขอฝากเพจป๋อมือคีย์บอร์ดวันนี้ป๋อมือคีย์บอร์ดไม่ได้มาร่วมความจริงถ้ามาร่วมก็ไอ้มา4คนนะครับ ผมก็คือทูสคูลนี่แหละ
ไปเข้าค่าย
ไปเข้าค่ายรอดอนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าก็ป๋อไม่มาเราก็ยังมาไลฟ์นะครับให้ทุกๆวงนะครับเชียร์ทุกๆวงนะครับผมนะครับโอกาสหน้าเจอกันครับฝากติดตามด้วยนะครับเพจป๋อมือคีย์บอร์ดครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับวันนี้สวัสดีครับ